เราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ของเกมฟีฟายกันนะคะทุกคน โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย คลิปนี้นะคะเราก็จะรีวิวกิจกรรมเป็นชื่อย่อของมันนะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่อยากอ่านเต็มเท่าไหร่ เพราะว่าแบบเราต้องไปทำคลิปในอีกสองช่องนะคะทุกคน เราก็เลยแบบรีบอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ถ้ากิจกรรมเดิมนะคะเราก็จะไม่อ่านนะคะ ถ้ากิจกรรมใหม่มันก็จะอ่านนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมตัวแม่นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาถึง 14 สิงหา อันนี้ก็คือครบทีมกับไดโนเสาร์กับชุดกันฝนนะคะทุกคน อันนี้เริ่มตั้งแต่ 10 ถึงวันที่ 10 สิงหาถึงวันที่ 18 สิงหานะคะ อันนี้นะคะคือกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลย ผมชอบหมา คุณชอบไหม อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือหมานั่นเองนะคะ ชิบะนะคะ เริ่มตั้งแต่ 11 สิงหาถึง 23 สิงหานะคะ คลังแสงอาวุธอันนี้ก็จะกิจกรรมเดิมค่ะ อันนี้เติมขั้นต่ำต่ำก็คืออันเดิมเลยนะทุกคน อันนี้คือชิบะค่ะ ส่วนกิจกรรมมาใหม่นะคะ ก็จะมีแบบสะสมเพื่อถอดรหัสรับไอเทมมาค่ะทุกคน อันนี้คือเร็วๆนี้นะคะ ฆ่าศัตรูในหมวดจัดอันดับสะสมนะคะ สะสมอะไรต่างๆนะ เดินทางให้ครบรับเลย เข้าเกมสะสมรับสกินปืนนะ อันนี้ยังเหลืออยู่นะคะทุกคน บางกิจกรรมเขาก็เพิ่งเอาเข้ามาเมื่อวานนะคะ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูคร่าวๆไปเลยนะ อันนี้นะคะกิจกรรมนี้เพิ่งเข้ามาได้เมื่อวานนะคะ กิจกรรมเล่นครบรับไอวอลนักเตะนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบลุยพร้อมแคนรับไม้เบสบอล อันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเดิมนะคะ สิ้นสุดในวันนี้นะ อันนี้ก็คือเล่นสีๆไม่ต้องกลัวแรงรถนะคะ ก็แบบเป็นอันเดิมเลยนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากมาเล่นกับเรานะคะ ก็มี ID มาให้นะ เพราะว่าช่วงนี้แบบไม่มีเพื่อนเล่นเลย จะเล่นกับเพื่อนสนิทซะส่วนใหญ่นะทุกคน นี่นะคะ ID เรา วันนี้ใส่ชุดไก่ไปหน่อยเมื่อคืนทำคลิปกับน้องแล้วคลิปมันตัดยังไม่เสร็จนะคะทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าอยากเล่นด้วยก็คือแอด ID ของเรามาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย